นี่มันเดินไปเลย
แหมมีเปลี่ยนกติกา
อ่ะธันวาอยู่ไหนอะลูก
มันวางจับลูก
เดี๋ยว เต็มยศ
ถ้ามึงเอาของแม่ออกมึงโดนเตะแน่
เออใจเย็น
โดนตีแน่ เอาของแม่ออกอ่ะ
เราเอา
โม เอาอีกเหี้ยล่วง
เอามา ไม่เป็นไรเข้าไปเลย
โม
เข้าไปเลยใกล้ๆจะได้ จะได้หยิบได้เข้าไปใกล้ๆจะได้หยิบได้
มึงรอดไม่เลียวแล้ว
นิดาจับดิ
อืม
ลืมลืมเลย
เออมามาค่ะ
อ่า แกะเองเลยค่ะ
อย่าจับมุกโผงนะ
ไม่ไหวแล้ว
อย่าจับมุกโผงนะ
ปะกรณ์ไป จับให้จับให้ อ่า ลุ้นแบบขำๆนะลุ้นขำ
ดาวค่ะ
ออสออส
ออด
ยิงกูไง
ๆรางวัลนิชา รางวัลเนี้ย
สามแสนน่ะแสนสาหัสอ่ะ
จับแล้วเดี๋ยวเอาไปให้นิชา
อ่ะลูก ไหนอยู่ไหนนี่เหรอ
ไม่ได้รางวัลโดนจับออก
อีอดแล้ว
โดนจับออก
นี่โมเฮ้ยเจอเจอ
ไปแล้วทำทำงานกับโมไปแล้ว
ถือเองอ้าวจับเอง
ยุ่งอะเมื่อเช้า
เริ่มพอ
อะไรวะ
ไอ้โมจับ ไอ้โมจับ
เดี๋ยวล็อกรั้ว
ต่อยางรถ
มาเปิด
เนี่ยมือกับมัวแต่ชื่นชมอ่ะมือแต่
อาเกม
อากินอากินจับมากูด
เอออากิมอาโกค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยจับอีเล็กนะ อีเล็กใช่ไหมไม่นะไม่
ตายแล้วหนูไม่อยากกินเหล้า
อาโกค่ะ
ไม่อยากกินเหล้า
นิชาก็จับแทนธิดาเลยลูก
นิชาจับแทนน้องไปเลย
นี่ค่ะจับเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
ดีแล้วพวกเราออกไปจะได้คนอื่นเขา
เล็กน่าจะเป็น
โอ้เขย่าใหญ่เลย
มีท้องของหา
ครับผม
นี่เรากินหน่อย
โอเค
อ๋อ
เขามาเอาวะเขามาเอาเขาไม่อยู่
อาม่าจบแล้วอาม่าไม่ได้แล้ว
อาม่าอยู่ไหนวะ
เขามาเอาของ
เรียกจับแล้วเนี่ยโต๊ะเนี้ย
อ๋อ เดินออกไปเอาแถว
เหงาใช่ไหมล่ะ
ต้องหลุม
อันนี้ค่ะ
อะไร
เหงาสิ
ไม่ใช่ ดูดีดูดี บอกแล้ว ไม่ใช่จับของแม่ออกนะแม่บอก
เฮ้ยดูด้วยนะเนี่ย
ขอให้โดนของพี่ตูน แม่ต้องออก มิวไม่ได้นะถ้าปากเขาร่วง ได้ของ พี่ตูนค่ะ พี่ตูน
คุณปู้ คุณปู้
ใครได้วะต้องอยู่วงเนี้ยแหละดูทางเขาอะ
คลองคลอง ไม่ได้ไปกลับมา
ไปมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาเหลือ
ตอนนี้เหลืออยู่กี่คนแล้วเนี่ย
แล้วหนูค่ะ ถุงเหลือให้เอากลับมา
เหลือพอใจ
สองสอง
ถุงเหลือเอากลับมา
เหลือ
จะแยกกี่ถุงอะ
อานิชาจับแทนเลยลูก
จับแทนไปเลยลูก
เหมือนตลาดกินแบ่งเลย
ร้อน
ชาจับแทนเลยลูกชาจับแทน เอพี่เลี้ยง
ใครได้วะ
ใครอะ
เนี่ย
เหลือตาไทย
ใคร
เหลือนี่ไง พี่ดาวไง แล้วก็มีน มีมีน
มีพอแล้วถาม
แล้วก็มีโก แล้วก็มีอีเล็ก
คงมีลุ้น
ออกแล้ว ออกไปแล้ว
ชีสเค้ก
ตายแล้วไอ้เล็กมีลุ้น
กินเค้กมาจับลูก
สุดท้ายได้อะไร
จับหน่อยจับไข่หน่อยไปจับไข่ไปจุงน้องไปจุงน้องไปจุงน้องไปไปจับไข่ก่อนไปจับไข่นุ่นจับไข่ด้านนี้ด้านนี้
ไปจับไข่เฉย
นี่นะ
อ่าให้อ่าให้
เอาเปิดเองละค่ะ
ไป
คุณพิธีกรค่ะ พี่ดาวก็ยัง
ใคร ใครจับ
ชีสเค้กไง
ขาดอะไรขาดมิ้นท์ไง
แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่งนะ
ขาดไอ้มิ้นท์
เหลือเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้มีเหลือกี่คน
ขาดมิ้นท์พี่ดาว
ไม่ดูในไข่ในไข่
แล้วก็อาโก
สี่คนหรือเปล่าสี่คน
ก็ได้รางวัลแล้ว
ถามก่อน จะมาหารไหมจะหารไหมเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เอาใจมาจับเลย
จะหารไหมจะหารไหม
หารไง
หัวใจไม่หาร
อย่าเพิ่ง ถ้าหารก็ได้สี่คนเดี๋ยวไปแบ่งกัน แต่ถ้าไม่หารคุณไว้ได้ แสดงว่ามันไม่สามัคคี
เออไปหาแล้วโมเรื่องคิดมัน
มันจะหารยังไงวะ
มองมองหมดหมด
ถามความคิดมัน
อ๋อ
มันจะหารไหม
ได้อะไร
มันบอกว่ามันไม่หารกันกูจะเอา
อาม่าบอกได้อะไร ตัว
สองแสน
อ่าไอเปียวอ่าไอเปียวกลับแทนอ่าไอเปียว
ว้ายจับแทนนะ
เอามาให้อีอีเปียวกลับแทน เอาไปวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยเราสองอันว่ะลุ้นว่ะไอ้ยขาดเว้ย
เฮ้ยวันนี้ ขาดใครขาดมิ้นท์กับพี่ดาวไง
สามนะ สาม สามจะแบ่งไหมจะแบ่งไหม ไม่บอก
บอกไม่ได้
ขาดมิ้นท์กับพี่ดาวไง
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
ไม่ได้
หา
เอาเอา
ดูดูของเรา
เหลือวินาทีสุดท้ายเลยไม่เลย
ไม่ไม่ พี่ดาว
อ้าวขาดใครอ่ะ ขาดมิ้นท์กับใคร
แบ่งไหมจะแบ่งไหม
อันนี้ของขวัญไม่ใช่ผัว ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ผัวแบ่งกันได้
ขาด ขาดมิ้นท์กับใคร
สองอันสองอัน
ขาดมิ้นท์
จับเลยจับเลยจับเลย
ขาดมิ้นท์กับใครอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้นะ
อันนี้อันนี้อด
อันนี้อดนะ อันนี้ก่อนนะอันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อ่านิชานิชาประกาศดัง ๆ เลย ป้าแดงแล้วก็ขาดคนเนี่ย
เออ ก็ครบแล้วไงก็นี่ไงมิ้นท์ไงจบแล้วไง
อ๋อเหลือ